สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาอยู่ในช่องของเพชร Channel กันนะคะ วันนี้เพชรจะมาสอนสร้างบ้านนะคะ แต่ว่าฝนมันตกนะขอนอนก่อนละกัน เอ้า เราไม่ใช่อีกอะ เดี๋ยวนะ ขอลองกินน้ำยาดูสิ ก็แค่สว่างขึ้นนิดหน่อยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสร้างบ้านไม้กันก่อนนะ จะเอาตรงไหนดี ตรงนี้แหละเนาะ อย่างแรกนะคะ ให้ทุกคนนะคะสร้างเป็นเสาสี่นะคะ ตามใจทุกคนที่จะชอบไหมคะ แต่ต้องให้ตรงกับเสาอันนี้ประมาณนี้ อาจจะเป็นประมาณนี้ เราก็ต่อเสาละสี่นะคะ ใช่ไหม โอเค แล้วก็ต่อนี้ขึ้นไป4อัน ขึ้นไป4อันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเสาเสร็จอันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ให้ลากตรงนี้นะคะ ยาว 1 2 1 2 3 ไม่ใช่ 1 เอ้า 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ต่อตรงนี้เป็น7บล็อกนะคะ แล้วก็ 1 3 4 5 6 น่าจะตรงนี้น่าจะประมาณ 1 2 1 2 3 4 5 6 7 โอเค 7บล็อกทุกอันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 เดี๋ยว 7 นะคะ เป็นแค่ตรงนี้เป็น 4 1 2 3 4 4 อันก็ตรงนี้จะเป็น4นะคะ ตรงอื่นก็จะเป็น7หมดเลยนะ เดี๋ยว 1 2 4 อ๋อ อันนี้ต้องเพิ่มอีก1เป็น4นะคะ โอเค แล้วก็ต่อหลังคาให้มันแบบต่อกันกับเสาเลยนะคะ ค่ะ เราก็ได้หลังคามาแล้วนะคะ หลังคาขอปรับตรงนึงนะก็คือ ข้างหน้านี่นะคะ ให้มันยื่นออกมาจากเสาแถบนึงนะ ยื่นออกมาประมาณนี้ให้มันเลยเสามานะคะ เพื่อให้มันบังฝนเวลาเราแบบฝนตก อันนี้เรียบร้อย ข้างๆด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีแบบเราไม่ได้ยืนอยู่ที่เดียว ให้มันยื่นออกมานะคะ ปึ๊บโอเค แล้วก็ผนังนะคะ ก็ตามใจเพื่อนๆเลยค่ะ ว่าจะสร้างแบบไหน ก็เดี๋ยวไปดูตัวอย่างของแพทกันเลยนะ ค่ะนี่ก็คือตัวอย่างของแพทนะคะ ก็ส่วนที่เหลือก็เป็นความของเพื่อนๆตกแต่งบ้านนะคะ ไปดูตัวอย่างกันเลย ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะกับบ้านของเราเองนี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในบ้านกันดีกว่าเนาะนี่นะคะอันนี้เป็นโต๊ะสำหรับทำงานนี้เป็นเตียงนอนนี้เป็นโต๊ะคราฟอันนี้เป็นกล่องอันนี้เป็นเตาเผานะคะเดี๋ยวข้างบนก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เป็นหลังคาแบบเรียบนะคะ นี่นะคะสำหรับวันนี้นะคะการสร้างบ้านไม้แพทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้แพทด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แพททำคลิปและสอนเพื่อนๆได้ดียิ่งขึ้น ยังไงนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ